สวัสดีครับ ผมเซลนนท์นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ร้าน PK Superbike นะครับ ร้านตั้งอยู่ที่นนทบุรีปากเกร็ดนะครับ ร้านเปิดเวลา 10 โมงถึง 1 ทุ่มนะครับ วันนี้จะมารีวิว MT09 สีส้มนะครับ ปี 2017 นะครับ พาชมสภาพรถรอบคันกันครับ
ก็จะเป็นตัว
รถสภาพเดิมๆเลยครับ มาดูของแต่งกันครับ มีไฟเลี้ยวหน้าแต่งครับ แล้วก็กันเครื่องครับ ไฟเลี้ยวหลังเป็นไฟเลี้ยวในตัวนะครับ ยางของลอตโซ่ดอกยังเต็มๆอยู่เลยนะครับ โซ่สเตอร์ใหม่ๆเลยครับ ถังไม่มีบุบไม่มีรอยนะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าไมล์คันนี้กันครับ รถคันนี้วิ่งไป 27,000 นะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันครับ ไฟเลี้ยวหน้าหลังติดครบนะครับ เครื่องไม่สะดุดเลยนะครับ สภาพเดิม เดิมเดิมเดิมจัดเลย ใครชอบสภาพเดิมๆแนะนำคันนี้เลยครับ ขอบคุณครับ